ท่านที่เคารพครับ วันนี้ผมขออนุญาตใช้เวลาโดยกระชับ ให้จบลงใน 16 นาฬิกาพอดิบพอดี เนื่องจากว่ามีการแถลงข่าวของพี่น้องเราอันนั้นก็เป็นวาระปกติซึ่งก็น่าติดตาม ในขณะเดียวกัน ก็เป็นเรื่องของภารกิจอื่นเล็กน้อย ที่จะต้องเดินทางไป นะครับในรายการของคุณสรยุทธสุทัศนจินดาในช่วงเย็นนี้ ก็เรียนว่า นัดคุณสรยุทธ์นี่ก็ต้องรีบไปหน่อยถ้านัดคุณกนกผมไม่ค่อยกล้าไปครับช่วงนี้ครับ ทีนี้ วันนี้ สถานการณ์ เอากลับมาคิดเรื่องนี้จะไปคิดเรื่องอื่น สถานการณ์ทางการเมืองครับท่านที่เคารพ ปรากฏว่า เมื่อ2 วันมานี่ เกิดเหตุโศกนาฏกรรมเศร้าสลดในขณะเดียวกันก็น่าตกอกตกใจขึ้นกลางกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือ เกิดเหตุระเบิดแถวลาดปลาเค้ามีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตหลายราย สืบสาวราวเรื่องแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า เป็นการไปเอาระเบิดเก่าตั้งแต่สมัยสงครามโลก ซึ่งจะด้วยเหตุผลกลใดก็ไม่ทราบละมันไม่ระเบิดและมันฝังอยู่ใต้ดินบ้างมันจมอยู่ใต้น้ำบ้างเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าร้านขายของเก่าไปเอามา แล้วก็ไปตัดซึ่ง ก็เป็นเรื่องรู้เท่าไม่ถึงการหรือเป็นอุบัติเหตุอย่างไรก็ตามต้องให้เจ้าหน้าที่เขาสรุปข้อเท็จจริงเหล่านี้ ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียผู้บาดเจ็บผู้เคราะห์ร้ายทุกท่าน เพียงแต่ที่ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดเนี่ย เพราะนั่งนึกไปนึกมามันบังเอิญ ว่าไปตรงกับสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทย พอดี มันตรงกันยังไงในเชิงเปรียบเทียบท่านที่เคารพครับ มันตรงก็เพราะว่า เวลานี้ ที่ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยกำลังต่อสู้ เหมือนกับเรากำลังต่อสู้ กับซากความคิดของฝ่ายเผด็จการ ที่ฝังอยู่ในประเทศไทยนานหลายสิบปีฝังมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกยังไงอย่างนั้นนะครับ ไอ้วิธีคิดว่าคนไม่เท่ากัน ไอ้วิธีคิดว่าประชาชนยังโง่ดักดาน ประชาชนไร้การศึกษาประชาชนถูกหลอกง่ายจูงง่าย ประชาชนไม่ควรมีสิทธิ์เต็ม ในการกำหนดทิศทางของประเทศ แต่ควรจะให้ชนชั้นนำคนดีมีศีลธรรมซึ่งตรวจสอบไม่ได้ว่าดียังไงดีมาจากไหน เหล่านี้เป็นคนนำพาประเทศแล้วประชาชนก็เดินตามเหงาเหงาเสื่องเสื่องเชื่องเชื่องตามไปเฉยๆอย่างนั้น ท่านที่เคารพครับ ไอ้วิธีคิดแบบนี้ครับ เป็นวิธีคิด ที่เหมือนกับระเบิดสงครามโลก มันฝังอยู่ใต้ผืนแผ่นดินไทย เวลานี้ มีคนกลุ่มหนึ่ง นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ ไปเอาระเบิดสงครามโลกลูกนี้ครับมาถือไว้อยู่ที่สวนลุมพินี แล้วก็เที่ยวถือพาเดินไปเดินมาทั้งบ้านทั้งเมือง 5-6 เดือนแล้วนะครับ เดินทั้งวัน นึกว่าเป็นการเดินสร้างความยิ่งใหญ่ที่ไหนได้เป็นการเดินประจานตัวเองทั้งนั้นว่าตัวเองเดินอุ้มความคิดดักดานเก่าแก่ล้าสมัย แล้วก็ไม่ได้ต้องตรงตามหลักการประชาธิปไตย ถ้าปล่อยให้นายสุเทพเทือกสุบรรณ เอาซากความคิดนี้ ซึ่งเป็นความคิดเผด็จการ เอามาผ่าเอามาตัดเอามาหั่น ขึ้นในประเทศไทย สิ่งที่จะเกิดคือโศกนาฏกรรม ประชาชนผู้บริสุทธิ์ จะบาดเจ็บล้มตาย จะมีการใช้ความรุนแรงกับประชาชน จะเป็นชะตากรรมที่แสนสาหัสอีกครั้งของประเทศไทย ผมไม่ได้ข่มขู่ว่าคนเสื้อแดงจะใช้ความรุนแรงอะไรล่ะครับเพียงแต่ผมจะบอกว่า ถ้าสุเทพ ทำให้ซากความคิดนั้นมันระเบิดออกมา ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยไม่มีใครเขาทนได้ เขาก็จะออกมาต่อสู้ต่อต้านแล้วในที่สุด ฝ่ายเผด็จการที่ยึดกุมอำนาจอยู่ก็จะใช้กำลังปราบปรามประชาชน เหตุการณ์มันจะเป็นไปเช่นนี้ ที่ทำกันอยู่เนี่ย ก็เพื่อสกัดขัดขวาง ไม่ให้ระเบิดสงครามโลกเหล่านั้น มันเป็นอันตราย ไอ้ซากความคิด ประเภทที่ว่าประชาธิปไตยไม่เหมาะกับสังคมไทย ซากความคิดประเภทที่ว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงใช้กับคนไทยไม่ได้ ซากความคิดประเภทที่ว่า คนกรุงเทพ300,000มีค่ามากกว่าคนต่างจังหวัด15 ล้าน ไอ้เหล่านี้ครับมันต้องเอามาแล้วฝังดินไว้ให้ลึกที่สุดอย่าให้ผุดอย่าให้เกิดขึ้นมาได้อีก ไม่งั้นอันตรายครับ แล้วที่น่าเจ็บใจก็คือว่า มันมีคนที่บอกว่าเป็นคนมีการศึกษาเป็นคนมีสถานะเป็นคนมีบทบาทหน้าที่ ในบ้านเมืองนี้ หลายคนนะครับไปสนับสนุนสุเทพในการอุ้มระเบิดสงครามโลกลูกนี้อยู่ด้วย แล้วจะช่วยกันเอามาผ่าให้ได้นะครับ เราจึงต้องชวนพี่น้องคนเสื้อแดงทั้งแผ่นดิน ออกมา ในวันที่ 5 เมษายนเพื่อบอกไอ้พวกนั้นว่าอย่าผ่าระเบิดเอาฝังดินกลับไปเดี๋ยวนี้ แล้วเวลานี้ครับ พี่น้องแกนนำส่วนกลางของเราหลายคน อยู่พื้นที่ถนนอักษะหรือเขาเรียกถนนอุทยานเรียบร้อยแล้ว เวทีกำลังตั้งเครื่องเสียงอย่างดีแสงสีเพียบ ห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยครับ มีพี่น้องเราบางคนเนี่ยเขาก็หูไวตาไว ไปสังเกตการบริเวณถนนอุทยานแล้วก็ไปถ่ายภาพบรรยากาศมาก็เห็นว่ามีห้องน้ำสำเร็จรูป ยกระดับอย่างดีเป็นร้อยร้อยห้องวางเรียงไว้ นอกจากนั้นยังมีรถสุขาบริการยังมี การให้บริการสาธารณูปโภคต่างๆมากมาย มีน้ำดื่มเป็นขวดวางกองพเนินเทินทึกเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดพี่น้องเข้ามาชุมนุมพรุ่งนี้หยิบได้ใช้ได้สะดวกง่ายได้ เห็นไหมครับเราดูแลกันจนถึงขนาดที่ว่าถ้าใครไปร่วมชุมนุมแล้วเกิดจะเข้าห้องน้ำจะได้รับการยกย่องยกระดับขึ้นบันไดขึ้นไป เราให้เกียรติประชาชนครับ แล้ว บรรดาพื้นที่ตรงนั้น ถ้าหากว่ามันล้นตรงถนนอักษะ มันก็จะขยายออกสองด้านในถนนพุทธมณฑลสายสี่ ทะลุตรงไป ถ้าจำเป็นก็ต้องขอความกรุณาพื้นที่ในพุทธมณฑลละครับให้ประชาชนเขาได้นั่งฟังปราศัยเขาได้แสดงพลัง ข้าวปลาอาหารขณะนี้เพียบครับ เฉพาะที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยก็มีหลายจุดหลายที่ แล้วที่พี่น้องมาจากส่วนภูมิภาค เตรียมข้าวเหนียวเตรียมปลาร้าเตรียมอะไรเอามาอย่างดีเพื่อที่จะมาบริการมาประกอบอาหารดูแลกันและกัน ผมแจ้งแกนนำที่ดูแลประสานงานกับพี่น้องเราชาวอีสานแล้วว่าถ้าเอาปลาร้ามาเนี่ย ให้เปลี่ยนภาชนะเป็นใส่ถุงใส่ถังมาอย่าเอาใส่ไหมาเดี๋ยวอภิสิทธิ์มันทำหักอีก เสียหาย ดังนั้นทุกอย่างเดินหน้าไปสู่ความพร้อม 100% ครับคืนนี้มืดๆทุกอย่างเข้าที่เข้าทางรอที่จะรับพี่น้องซึ่งเชื่อว่าน่าจะทยอยเข้าพื้นที่ชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้า ชาวกรุงเทพมหานครที่จะเดินทางไปเอง นะครับถ้าใช้รถประจำทางก็จะสะดวกนั่งรถไฟไปลงสถานีศาลายาอันนั้นก็ใกล้ หรือถ้าจะเอารถไปเองก็ไม่ผิดกติกาแต่ว่าก็ต้องหาที่จอดซึ่งพยายามที่จะอำนวยความสะดวกจัดเตรียมเอาไว้ให้ แน่นอนครับการเดินทางสัญจรเนี่ยมันติดขัดอยู่แล้ว คงจะไม่ได้รับความสะดวกเหมือนกับเวลาปกติแต่ขอให้ท่านได้ทำใจว่า ในวันพรุ่งนี้นับตั้งแต่วินาทีแรกที่ออกจากบ้านนั่นคือการเข้าสู่สนามต่อสู้แล้ว ไม่ได้ว่ารอจนถึงที่ชุมนุม จึงจะเป็นบรรยากาศต่อสู้ไม่ใช่นะครับ ออกมาจากบ้านปั๊บเกิดอะไรที่มันไม่สะดวกมันติดขัดให้ถือว่าเรากำลังทำหน้าที่ต่อสู้อยู่ ผ่านมันไปให้ได้อย่าไปถือสาหาความครับ เดินเข้าไปแล้วคนอาจจะแน่นอากาศอาจจะร้อน ต่อแถวอาหารอาจจะยาวหน่อย น้ำท่าแม้ว่าวางไว้ทั่วแต่กว่าจะเดินฝ่าคนเข้าไปได้ไม่สะดวกนักถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น ก็ต้องขออภัยแต่ว่าอย่าให้พี่น้องได้เอาเรื่องเหล่านี้มารบกวนหัวใจในการต่อสู้ วันพรุ่งนี้ผมได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปเมื่อเช้าชัดเจนครับท่านที่เคารพ ว่าเราไม่ประสงค์การใช้กำลัง เราไม่ประสงค์การเผชิญหน้า สิ่งที่เราต้องการมีเรื่องเดียวครับ คือต้องการจะแสดงพลังของประชาชนตัวจริง ให้บรรดาฝ่ายอำมาตยาธิปไตยฝ่ายที่อยู่เบื้องหลังสุเทพทั้งหลายได้เห็นได้ประจักษ์ให้ชัดเจน ว่านี่คือประชาชนที่เขาไม่ยอมรับแนวทางของพวกคุณ ที่เขาต้องการระบอบประชาธิปไตย ไม่มีการเคลื่อนขบวนเข้ากรุงเทพมหานคร ไม่มีการไปร้องท้าทายนายสุเทพเทือกสุบรรณ แล้วก็ขอความกรุณานะครับอันนี้ต้องเปิดใจพูดกัน ว่าระหว่างที่เรากำลังออกมาปฏิบัติภารกิจปฏิบัติหน้าที่ บรรดาพรรคพวก นักบูนักรบทั้งหลาย ที่อยู่ในโลกไซเบอร์หรือไม่ได้อยู่ในพื้นที่ชุมนุมแต่จะแสดงออกซึ่งท่าทีความเห็นต่างๆก็ขอความกรุณาให้ระมัดระวัง และตระหนักรับผิดชอบต่อขบวนใหญ่ คือไม่ใช่ว่าผู้คนเข้ามาชุมนุมกันปรากฏว่ากำลังปราศัยทำกิจกรรมกันหน้าเวทีใน Facebook มีคนไปโพสต์ข้อความท้าทายกันอย่างนั้นอย่างนี้กับกปปส.ไม่ใช่นะครับ นั่นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ประชาชนที่จะออกไปชุมนุมกัน แล้วใครจะทำขอความกรุณา ได้ทบทวนนะครับ เพราะ การที่เราออกมาชุมนุมมากๆแล้วเกิดมีใครไปยั่วยุสร้างสถานการณ์พี่น้องที่เขาออกมาชุมนุมด้วยใจบริสุทธิ์ เขาไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์แบบนั้น เขาไม่ได้มีเจตนาจะออกมาท้าทายเผชิญหน้ากับใครทั้งสิ้นต้องขอความกรุณาให้เข้าใจ ส่วนการดูแล ความปลอดภัยการอำนวยความสะดวก ทำงานกันทุกวันครับวันนี้หน่วยการก็อบรมกันอยู่ที่บริเวณพื้นที่ชุมนุมจะมีการเดินตรวจลาดตระเวนต่างๆ24 ชั่วโมง พี่น้องของเราส่วนหนึ่งก็พยายามจะเดินสายไปทำความเข้าใจกับชุมชนบ้านพักบ้านจัดสรรกิจการห้างร้านที่อยู่ในละแวกนั้นซึ่งจริงๆก็มีไม่มากนะครับแต่ก็เข้าทุกจุดเพื่ออธิบายให้เข้าใจว่าเจตนาวัตถุประสงค์ของเรามารวมตัวกันเพื่ออะไร พยายามที่จะทำให้บรรยากาศ2 คืน 3 วันที่เราอยู่กันตรงนั้นเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย ฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลอย่างดีครับ มั่นใจว่าคงจะไม่มีปัญหาใดๆนอกจากจะเป็นเหตุติดขัดทางเทคนิคเฉพาะหน้าสุดวิสัยก็แก้กันไปตามอาการเพื่อให้ภารกิจของเราเดินหน้าได้ ครั้งนี้ จะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สุเทพออกมาอาละวาด หลังเหตุการณ์ราชมังคลากีฬาสถาน ที่เราเดินทางเข้ามาชุมนุมในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร เราตั้งใจอย่างที่สุดนะ ให้อยู่ห่างจากกลุ่มของสุเทพมากเท่าที่จะมากได้ เลยเลือกบริเวณถนนอักษะหรือถนนอุทยาน เพราะว่าระยะทางกว่า 20 กิโลเมตร ถ้ามันไม่พยายามไม่ตะเกียกตะกายกันจริงๆเนี่ยไม่ได้ตีกันละครับ คือถ้าจะตีกันเนี่ยก็มีกรณีเดียวคือตะเกียกตะกายสุดๆพยายามเหลือเกิน กระเฮี้ยนกระหือรือ จนตีกันได้ ซึ่งไม่มีจากเราแน่ๆส่วน ท่าทีของฝ่ายต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อวานกับวันนี้ ดูเหมือนว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านจะเจอแรงเสียดทานเจอแรงกดดันเหมือนจะมีอารมณ์อยู่บ้าง ใครพูดกับพลเอกประยุทธ์ไม่เหมือนผมพูดแล้วครับเพราะว่าเรารักกัน รักกันเลยนะครับ เพราะว่าเราตั้งแต่วันที่ผมมาปกป้องพลเอกประยุทธ์จากการต่อว่าของสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยเป็นการพิสูจน์ความจริงใจครับ ดังนั้นผมเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าท่านใจเย็นๆนะครับ พวกผม ไม่ไปทำอะไรล้ำเส้นแน่นอน เพราะผมอยู่ทีมประชาธิปไตยยูไนเต็ดครับ ไม่ได้อยู่ทีมอำมาตย์ FC ไอ้พวกนั้นขนาดเลี้ยงออกข้างกรรมการก็ไม่เป่า ล้ำหน้าไลน์แมนก็ไม่ยก แต่ของผมเนี่ยอย่าว่าแต่ตัววิ่งเลยครับเงาทาบไปหน่อยไลน์แมนบอกฟาว ดังนั้นไม่มีแล้วครับ ที่เราจะไปเล่นเกมสุ่มเสี่ยงคาบเส้นแบบนั้นให้ท่านวางใจ จะจัดกำลังทหารมาร่วมดูแลตามที่สรส.ท่านขอไปอันนั้นเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ เราก็ไม่ได้สกัดขัดขวางแล้วครับเพียงแต่อยากให้ทำงานกันตรงไปตรงมาปฏิบัติเป็นมาตรฐานเดียวกัน ดูแลกปปส.ยังไง ก็ขอให้ดูแลนปช.ด้วยหัวใจแบบนั้น ผมไม่ได้คาดหวังถึงขนาดจะมีหน่วยทรงหน่วยซีลอะไรมาเป็นการ์ดให้แกนนำเรานะครับไม่ใช่ต้องการขนาดนั้นหรอก แต่ว่าขอให้ตระหนัก ว่าคนที่จะมาชุมนุมวันพรุ่งนี้เป็นคนไทยด้วยกันเป็นเจ้าของภาษีอากร แล้วก็เป็นคนที่ท่านทั้งหลายก็จะต้องมีหน้าที่ในการปกป้องดูแลสวัสดิภาพสวัสดิการของพวกเขา นายสุเทพเทือกสุบรรณพูดเมื่อคืนนี้มีนัยยะทางการเมืองครับท่านที่เคารพ อยู่ๆก็ขึ้นเบรกอารมณ์ของฝ่ายกปปส.บอกว่า อย่าไปต่อว่าพลเอกประยุทธ์ อย่าไปเสียดสีอย่าไปโจมตี พลเอกประยุทธ์วันนี้ ทำอะไรอยู่สุเทพเข้าใจ แล้วก็ต้องรอจนถึงวินาทีสุดท้าย ถ้าพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจยืนข้างประชาชน สุเทพก็จะชื่นชมยินดี ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ตัดสินใจ ยืนข้างประชาชน สุเทพก็จะรับผิดชอบต่อแต่เพียงผู้เดียว คำว่าประชาชนของสุเทพ คือประชาชนเฉพาะที่เป่านกหวีดอยู่เท่านั้น ไม่ใช่ประชาชนส่วนใหญ่ ที่ออกมาแสดงพลังว่าต้องการประชาธิปไตยต้องการการเลือกตั้ง ดังนั้น ความหมายนี้ตีความได้ว่า นายสุเทพเทือกสุบรรณ และคณะเบื้องหลังตกผลึกตรงกันแล้วครับว่าดาบสุดท้ายต้องอาศัยกองทัพ เวลานี้ องค์กรอิสระ สองหัวหอกตัวสำคัญปปช.ศาลรัฐธรรมนูญทำงานเต็มที่ครับ ไอตัวเชื่อมเกมอย่างสวสรรหา ไม่อับไม่อายใครแล้ว เดินหน้าเต็มตัว จะไปให้ถึงทางตันอ้างว่า กฎหมายนี้รัฐธรรมนูญที่มีอยู่ทำให้เกิดนายกจากมาตรา 7ได้ เขารู้ทั้งรู้นะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้ ว่าในโลกของความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น ป้ายสุดท้าย จะไปกดดันกองทัพ จะไปสร้างสถานการณ์ จะไปบีบคั้นพลเอกประยุทธ์ จนฉีกรัฐธรรมนูญในที่สุด นั่นคือสิ่งที่พวกเขาคิดซึ่งผมหวังใจว่าคงจะคิดคนละอย่างกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าเกิดไปคิดตรงกันเนี่ย ยุ่งกันใหญ่นะครับ เพราะว่า พลเอกประยุทธ์ท่านก็บอกแล้วว่าอย่ามาวอแวกับท่านมาก ถ้ามาวอแวกับท่านมากลากให้ท่านออกมาเนี่ยท่านออกมาแล้วท่านไม่กลับนะ อันนี้คนรักกันนี่เราก็ต้องบอกกันด้วยนะครับว่าผมนี่รักห่วงครับ พลเอกประยุทธ์ไปไหนนี่ผมเป็นห่วงเป็นใย ดูแลเอาใจใส่ตลอด ดังนั้นก็คงบอกกันล่วงหน้า ว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ออกมาแล้วท่านไม่กลับไม่เป็นไรครับผมจะออกมาอยู่เป็นเพื่อนร่วมกับประชาชนทั้งหลาย ก็อยู่มั่วเมียนัวเนียกันอยู่อย่างนั้นแหละครับ ท่านไม่กลับเราก็อยู่ ท่านอยู่เราก็ไม่กลับ เราไม่ได้มาทำอะไรท่านนะครับเรามายืนเคียงข้าง ไปไหนไปกัน แต่ถ้าจำเป็นก็เอาไงเอากันครับไม่มีปัญหา เรื่องเนี่ยมองครั้งหนึ่งก็ดูเหมือนว่า กำลังเดินมาถึงสุดสายปลายซอยแล้ว คือหมายความว่ารัฐบาลนี้ ทำท่าจะถึงวันที่มีอันเป็นไปทางการเมืองครม.ไปยกชุดกำลังจะมีนายกเถื่อนคนใหม่ แต่มองอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันมาถึงจุด ที่ประเทศไทย ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าพลังของฝ่ายประชาธิปไตยมันแข็งแรงพอที่จะยืนประจันหน้ากับฝ่ายเผด็จการอย่างเปิดเผยอย่างทรนงองอาจอย่างไม่มีใครกลัวใคร ถ้าเป็นสมัยก่อนๆ เหตุการณ์เดินมาไม่ถึง4 เมษายนแล้วครับ เผลอๆเขาแอนแอนกันไปตั้ง 2-3 เดือนแล้ว แต่มาถึงตรงนี้ ด้วยพลังด้วยหัวใจของประชาชนนี่แหละครับ ก็เลยทำให้หลายฝ่ายยังมีความยั้งคิดอยู่ได้ ผมขอส่งกำลังใจไปให้พลเอกประยุทธ์นะครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนท่านเกษียณ ท่านอยู่ตรงนั้นแหละครับหล่อแล้วงามแล้ว ถ้าออกมาตามแรงยุสุเทพกับพวกเนี่ยเสียหล่อเลยนะครับ ไม่ได้อะ ในขณะเดียวกัน ก็ต้องสื่อสารตอกย้ำกันอีกครั้ง สำหรับพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตย วันพรุ่งนี้ คือวันสำคัญที่สุดวันหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศ ถ้าหากว่า พี่น้องประชาชนมากันล้นหลามมหาศาลครับทะลักทะล้นถนนอักษะออกสองข้างถนนพุทธมณฑลสายสี่แทงตรงเข้าไปเต็มล้นพุทธมณฑล 2,000 กว่าไร่ ถ้าคลาคล่ำไปด้วยหัวใจรักประชาธิปไตยของคนไทยอย่างนั้นเสียแล้ว แผนการทุกอย่างที่เขาคิดเขาต้องกลับไปทบทวนใหม่ การจะล้มล้างประชาธิปไตยง่ายๆมันจะยากแสนยาก แต่ถ้า วันพรุ่งนี้ บ่ายสองก็แล้วบ่ายสามก็แล้ว4 โมงก็แล้ว5 โมงก็แล้ว ผู้ชุมนุมมีจำนวนมากประกอบด้วยนายณัฐวุฒิกับนายจตุพรนายจตุพรกับนายณัฐวุฒิและนายณัฐวุฒิกับนายจตุพร ก็เรียบร้อยครับ ผมว่าดีไม่ดีอยู่ไม่ถึงสงกรานต์นะครับ เป็นหน้าที่ เป็นเกียรติยศเป็นศักดิ์ศรี ประวัติศาสตร์บรรทัดนี้เป็นของประชาชน แล้วประชาชนทุกคนจะออกไปเขียนประวัติศาสตร์ด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้ ประชาชนทุกคน จะไปยืนจับจองพื้นที่ประวัติศาสตร์ของตัวเองในวันพรุ่งนี้ ประชาชนทุกคน จะได้เก็บความทรงจำวันพรุ่งนี้ไปเล่าสืบลูกสืบหลานว่าพ่อก็อยู่แม่ก็อยู่ปู่ก็อยู่ตาก็อยู่ ในวันสำคัญเช่นนี้ แน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ทางการเมืองมันไม่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์แล้วครับใครมันจะบ้า ฉีกรัฐธรรมนูญวันที่คนสาดน้ำกันทั้งบ้านทั้งเมือง แต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไปประมาทไม่ได้แม้แต่วันเดียว ดังนั้นก่อนที่จะเข้าถึงโค้งสำคัญ การสำแดงพลังของฝ่ายประชาธิปไตยเป็นเรื่องต้องทำ พวกผมเนี่ย ถ้าหากประเมินแล้ว สถานการณ์มันยังรอได้คอยได้ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมาพรุ่งนี้ครับ แต่เรามีข้อมูลมีการข่าวทางลึกทางลับทางกว้างทางสว่างทางมืดดูหมด จำเป็นนะ แล้วปะเหมาะเคราะห์ดีว่าเป็นวันหยุดยาว3 วัน บางคนทีแรกเดิมใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพตั้งใจว่าวันหยุดยาวที่เขาเรียกว่าลองวีคเอนจะไปต่างจังหวัดพักผ่อนไม่ต้องไป ไปพักผ่อนด้วยกันที่ถนนอักษะ ที่นั่นมีพี่น้องมีเพื่อนฝูงมากมาย อาหารก็มี ดนตรีก็พอฟังอยู่ ศิลปินเพลงไพร่เขามีกันมากเขาไปรวมหัวใจกันตรงนั้น แล้วท่านที่เคารพครับ ถ้าภารกิจของเรา เที่ยวนี้ ทะลุเป้าประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ผมเชื่อนะครับว่า หลังสงกรานต์มา สถานการณ์ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงมายืนอยู่ในฝ่ายของประชาธิปไตยได้ ทั้งนี้และทั้งนั้น ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับ ความมุ่งมั่นของเราทั้งหลาย ความตั้งใจของเราทั้งหลาย เวลานี้วันนี้ พี่น้องเราจากบางจังหวัดออกเดินทางมาแล้วนะครับ เพราะเขามาไกล จากเชียงรายก็มีมาจากนราธิวาสก็มีมาขอบชายแดนอีสานก็มาขอบชายแดนตะวันตกก็มา เขาจะมาเพื่อมาถามหัวใจคนที่อยู่ในกรุงเทพ ว่ามีความรักผูกพันต่อภาระหน้าที่ในการปกป้องประชาธิปไตยเหมือนพวกเขาหรือไม่ พี่น้อง อยู่กันละแวกนี้ พี่น้องดูอยู่หน้าจอทีวี เข้าสู่บรรยากาศการต่อสู้ร่วมกันได้แล้วครับ ล้อรถของพี่น้องเราจากบางจังหวัดหมุนแล้ว กลองรบในหัวใจของพวกเขา ลั่นแล้ว ดังนั้นกลองรบในหัวใจของเราทุกคนก็ลั่นขึ้นพร้อมกัน คืนนี้ ก่อนนอนก็สวดมนต์อธิษฐานให้พี่น้องเราที่มาจากต่างจังหวัดทุกคันรถทุกคนปลอดภัยถึงที่หมาย ส่งหัวใจไปปกป้องไปให้กำลังใจเขา แล้ว ในวันพรุ่งนี้ แน่นอนครับ ท่านอยากจะมายังไงพวกเราเชิญชวนกันมายังไงท่านก็มาไม่ได้หมดประเทศหรอก มันต้องมีคนอยู่บ้านบ้างแหละที่ไม่ได้มา แต่ขอความกรุณา ว่าพรุ่งนี้ ใครไม่ได้ออกมาถนนอักษะ จะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามที่เป็นความจำเป็นในกรุงเทพและทั่วประเทศไทยขอให้พร้อมใจกันใส่เสื้อสีแดงแสดงสัญลักษณ์ของฝ่ายประชาธิปไตย ใส่เสื้อสีแดงกันให้เต็มบ้านเต็มเมือง ใส่เสื้อสีแดงกันให้ทั้งแผ่นดินตั้งแต่แม่สายยันสุไหงโกลกให้มันแดงทั่วประเทศไทย ช่วยกันครับ ใส่เสื้อสีแดงแล้วชุมนุมในบ้านก็ยังดี ถือหัวใจตบเขย่าเข้าหน้าจอทีวีก็ได้ แต่ ถ้าจะเอาแบบนั้นจำเป็นเช่นนั้น อย่าไปนั่งไปนอนอยู่ในบ้านอย่างเดียวครับ ออกมาเดินปากซอยสักรอบสองรอบ ให้เขาเห็น ว่าเราอยู่ในบรรยากาศเดียวกันกับถนนอักษะ ให้เขาเห็นว่าเรากำลังทำหน้าที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ตกลงอย่างนั้นตรงกันนะครับ วันพรุ่งนี้เวทีจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสองแต่พี่น้องไปก่อนได้เลยไม่มีปัญหาครับ เอาเครื่องเสียงเสียงเพลงอะไรเขาเสร็จตั้งแต่คืนนี้แกนนำหรือหน่วยบริการต่างๆตลอดจนหน่วยแพทย์พยาบาลเคลื่อนที่เขาก็จะประจำจุดตั้งแต่เช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ดังนั้นทุกอย่างจะเดินหน้าข้าวปลาอาหารก็บริการกันตั้งแต่ช่วงเช้าเช่นเดียวกันวันพรุ่งนี้พบกันที่ถนนอักษะกับภารกิจต่อสู้เพื่อปกป้องประชาธิปไตยครับสวัสดีครับ